อยู่กันยัง ไอ้นี่ชุดของแม่ซีซ่านะครับ อันนี้นี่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 ปลอกคอสีน้ำเงิน นี่ปลอกคอสีแดง นี่ปลอกคอสีเขียว นี่ปลอกคอสีชมพู นี่ปลอกคอสีน้ำตาล ยับเดี๋ยวยับ เอาเร็ว อืม ปลอกคอสีแดงกับปลอกคอสีชมพูนี่ยังว่างนะครับ นี่สองตัวนี้นะครับ เพศเมียนะครับ ปลอกคอสีเขียวสีน้ำเงิน และสี น้ำตาลปลอกคอสีเขียวน้ำเงินน้ำตาลนี่ ติดจองแล้วนะครับ สีชมพูกับสีแดงนี่เพศเมียยังว่างนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> กินเล่นเพื่อนแล้วกินเล่นเพื่อนนะ